เชื่อว่าคงมีหลายๆคนที่ชอบบรรยากาศของท้องทะเลที่มองได้ไกลสุดลูกหูลูกตา เป็นสวรรค์บนดินที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาอย่างสวยงาม มีพื้นที่ครอบคลุมพื้นโลกถึง 71% แค่ได้มาเที่ยวก็ถือได้ว่าผ่อนคลายความเหนื่อยล้าและความเครียดหลายๆอย่างแล้ว และเมื่อชื่นชอบทะเลก็คงหนีไม่พ้นกิจกรรมทางน้ำอย่างการดำน้ำอย่างแน่นอน แต่การดำน้ำนั้นไม่ได้จะมีแต่การลงน้ำไปชมปะการังอย่างเดียวเท่านั้น ยังคงมีสิ่งที่แปลกและน่าสนใจให้เราได้ชมรอบๆสถานที่นั้นอีกหลายอย่างอีกด้วย ในวันนี้อับดุลเลยจะพาไปพบกับ 6 สถานที่ดำน้ำสุดแปลกที่ควรไปสักครั้งในชีวิต 1. เกาะ Ambergris Caye ประเทศ Belize เป็นอีกหนึ่งของสถานที่ดำน้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดสำหรับนักดำน้ำ Ambergris Caye เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ Belize เป็นแหล่งที่พักกิจกรรมการดำน้ำดูปะการังได้รับความนิยมมากที่สุดของเมืองซานเปโดร เนื่องจากพื้นที่บริเวณรอบๆชายฝั่งในเขตเมืองซานเปโดรมีความสมบูรณ์มาก และมีกิจกรรมที่น่าท่องเที่ยวอื่นๆอีก เช่นการออกทะเลไปตกปลานอกชายฝั่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของเมืองแห่งนี้สำหรับนักดำน้ำที่ชื่นชอบแนวปะการัง อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของประเทศ Belize ก็คือ The Great Blue Hole หรือหลุมน้ำตามธรรมชาติที่ใหญ่และน่ากลัวที่สุดในโลก ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่ง 70 กิโลเมตร ใช้เวลาในการนั่งเรือประมาณ 3 ชั่วโมง โดย The Great Blue Hole จะมีลักษณะเป็นถ้ำลึกลงไปใต้ทะเลมีขนาดความกว้างปากหลุมประมาณ 300 เมตร ลึกประมาณ 125 เมตร ข้างล่างเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคน้ำแข็ง แม้ว่าหลุมนี้จะเป็นหลุมที่น่ากลัวที่สุด และฆ่าชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่บริเวณนี้ก็ยังเป็นที่นิยมของนักประดาน้ำและนักท่องเที่ยวที่ชอบความท้าทายอยู่เสมอ 2. เกาะดาร์วิน Galapagos ประเทศเอกวาดอร์ ที่นี่แตกต่างแบบไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน 20% ของชีวิตทางทะเลแห่งนี้จะพบเจอกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติคลื่นยักษ์หลายสายที่ไหลผ่านบริเวณนี้ นักดำน้ำจะได้สัมผัสประสบการณ์ช่วงปลายเดือนมิถุนายนไปถึงเดือนตุลาคม พบกับสัตว์ทะเล เช่นฉลาม สิงโตทะเล เต่าทะเล และอีกมากมาย ซึ่งเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักผ่อนอย่างแท้จริง นอกจากนี้แล้วสิงโตทะเล Galapagos ที่อาจเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของโลกท้องทะเลแห่งนี้ ความเป็นมิตรกับธรรมชาติด้วยลักษณะขี้เล่นและมีบุคลิกที่น่าดึงดูด สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักดำน้ำที่ต้องหาโอกาสมาเยือนสักครั้ง อีกทั้งช่วงเดือนมิถุนายน นักดำน้ำจะมุ่งหน้าไปสู่สถานที่แห่งนี้ เพื่อพบกับฝูงปลาฉลามหัวค้อนหยักที่เป็นปรากฏการณ์ทางทะเล 2. เกาะอารูบา ประเทศเนเธอร์แลนด์ ทะเลแคริบเบียนได้ชื่อว่าเป็นท้องทะเลที่มีความสวยงามอันดับต้นๆของโลก ซึ่งก็มีเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่ในทะเลกว้างใหญ่แห่งนี้มากมาย หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวอันโดดเด่นที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือชายหาดฟลามิงโก ส่วนหนึ่งของเกาะอารูบา ที่มีนกฟลามิงโกมาอวดโฉมให้ได้ชมกันอย่างใกล้ชิด หาดส่วนตัวของรีสอร์ทสุดหรู เรเนซองส์อารูบารีสอร์ทแอนด์คาสิโนตั้งอยู่บนเกาะส่วนตัวที่ชื่อว่าเรเนซองส์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเกาะอารูบาในทะเลแคริบเบียน หาดแห่งนี้มีเจ้านกฟลามิงโกสีชมพูมาอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้ชมอย่างใกล้ชิด นอกจากจะได้ดำน้ำแล้วนั้น หากนักท่องเที่ยวอยากจะถ่ายรูปกับนกฟลามิงโกแบบใกล้ชิด อยากจะเล่นน้ำทะเล เดินเล่นบนชายหาดไปพร้อมกับนกฟลามิงโกก็ทำได้เลย ด้วยความที่มีนกฟลามิงโกจำนวนมาก ที่นี่จึงอนุญาตเฉพาะนักท่องเที่ยวผู้ใหญ่เท่านั้น และต้องเป็นแขกของ Renaissance Aruba Resort and Casino เท่านั้น ที่จะสามารถมาเที่ยวชมตรงนี้ได้ 4. เกาะหมูประเทศบาฮามาส หาดนกฟลามิงโกยังมี หากจะมีเกาะหมูก็คงไม่แปลกอะไร เกาะเล็กๆแห่งนี้ถึงจะไม่มีคนอาศัยอยู่ แต่มันก็ถูกครอบครองโดยน้องหมูหลายสิบตัว แถมด้วยแมวจรและแพะอีกเล็กน้อย จนทำให้มันถูกเรียกด้วยชื่อเล่นว่าเกาะหมู หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือ Big Major Cay ที่นี่นั้นนอกจากจะได้ดำน้ำชมปะการังแล้ว เรายังสามารถลงไปว่ายน้ำกับหมูน่ารักน่ารักในทะเลที่น้ำใสอย่างกับสระว่ายน้ำอีกด้วย ที่นี่ไม่มีผู้อยู่อาศัยจึงมีความเป็นธรรมชาติมากๆ ไม่มีหลักฐานแน่ชัดเท่าไหร่ว่าหมูเหล่านี้มาอยู่บนเกาะได้อย่างไร แต่เชื่อกันว่าพวกมันถูกกะลาสีเรือที่เดินทางผ่านมาแถวๆนี้ ปล่อยไว้บนเกาะเพื่อให้พวกมันหาอาหารบนเกาะกินเอง ไม่เปลืองเสบียงเรือ แล้วจะได้กลับมากินพวกมันทีหลัง แต่กะลาสีเหล่านั้นก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย อย่างไรก็ตาม คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าหมูเหล่านี้จะอดตายไม่มีอะไรกินนะครับ เพราะบนเกาะนี้มีแหล่งน้ำจืดและแหล่งอาหารในป่า รวมทั้งดูเหมือนว่าหมูเหล่านี้จะว่ายน้ำเก่งมาก จนสามารถล่าหอยและสัตว์ทะเลตัวเล็กๆตามชายฝั่งได้ แถมนักท่องเที่ยวก็ยังเข้าไปให้อาหารพวกมันเป็นจำนวนมากบ่อยๆ อีกด้วย 5. Tulum ประเทศ Mexico ที่สุดแห่งธรรมชาติสร้างสรรค์ถ้ำใต้น้ำ การดำน้ำลึกในถ้ำเป็นเรื่องยากกว่าการดำน้ำที่เปิดโล่งแบบทั่วๆไป และเป็นการดำน้ำที่น่าท้าทายที่สุด และเป็นประสบการณ์ที่คุณต้องไม่เคยสัมผัสได้ที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน ถ้ำใต้น้ำซิโนเต้เป็นสถานที่น้อยคนนักจะสามารถลงไปชมสิ่งที่อยู่เบื้องล่างนั้น สำหรับโลกใต้น้ำสุดแปลกและน่าอัศจรรย์เช่นนี้ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักดำน้ำทั่วโลกต่างใฝ่ฝัน ซิโนเต้คือต้นกำเนิดแห่งอารยธรรมที่สำคัญของชาวมายัน ในบริเวณที่เรียกว่า ริเวอร์มายา และซิโนเต้คือแหล่งน้ำใต้ดินที่เชื่อมต่อกัน เป็นแหล่งน้ำจืดที่สำคัญไม่ต่างจากชุมชนอื่นๆทั่วโลก ที่อารยธรรมมักจะเกิดขึ้นริมแม่น้ำ ซิโนเต้ยังเป็นถ้ำใต้น้ำเหมือนถ้ำบนบก บางถ้ำนั้นมีความคดเคี้ยว และมีหินงอกหินย้อยที่งดงามอีกด้วย 6. พิพิธภัณฑ์ใต้น้ำกังกุน ประเทศ Mexico ดำน้ำดูปะการังกันมาแล้ว มาปิดท้ายด้วยการดำน้ำดูพิพิธภัณฑ์กันบ้าง กับกังกุน ประเทศ Mexico ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ใต้น้ำจัดแสดงรูปปั้นและประติมากรรมมากมาย ทั้งสวยงามและได้บรรยากาศแปลกๆ ใครอยากจะรู้ว่าเป็นอย่างไรต้องมาลองด้วยตัวเองเท่านั้น พิพิธภัณฑ์ในเมืองกังกุน ซึ่งตั้งอยู่ชายฝั่งทางตะวันออกของ Mexico นี้ เป็นพิพิธภัณฑ์ใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก เนื่องจากเต็มไปด้วยศิลปะร่วมสมัยของโลกจำนวนกว่า 500 ชิ้น โดยประติมากรรมเหล่านี้สร้างขึ้นจากคอนกรีตชนิดพิเศษ ไม่ถูกกัดเซาะ และมีค่า pH เป็นกลาง จึงไม่เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศวิทยาใต้ทะเล และเป็นการเพิ่มพื้นที่แนวปะการังที่ปกติจะมีเพียงร้อยละ 10 ถึง 15 ของพื้นที่ทั้งหมดในท้องทะเลทั้งโลก นอกจากนี้แล้ว พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นสถานที่ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อประโยชน์ในการศึกษาและนอกการศึกษาในลักษณะสันทนาการความรู้ที่ได้รับจากการจัดแสดง ร่วมกับการอนุรักษ์จัดเก็บฟื้นฟูสภาพ โดยจัดแสดงทั้งในรูปแบบของวัตถุที่มนุษย์ทำขึ้น ได้แก่โบราณวัตถุ วิทยาศาสตร์ ศิลปะ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวัตถุที่เกิดจากธรรมชาติ